บรรยากาศนะครับเหมาะพาแฟนมาดินเนอร์มากเลยนะครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แห่งหนึ่งนะครับในบ้านบุ่งเขียวน้อยของเรานะครับสวนดอกเบญจมาศ ติดโขงคาเฟ่ มาแบบว่า feel แบบว่าคนเดียวนะ เอาขาขึ้นห้างสักหน่อยแล้วก็จิบน้ำชากาแฟของติดโขงคาเฟ่นะครับ แก้วกาแฟเนี่ยครับแบบตะมุตะมิมากเลยครับไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไปไว้สำหรับรองรับภาชนะที่ใส่น้ำชากาแฟได้แบบเหมาะสมมากเลยนะครับ สวัสดีครับผม Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิงนะครับวันนี้มาเที่ยวคาเฟ่นะครับคาเฟ่ใกล้บ้านผมเองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็จะอยู่ติดโค้งเลยครับ เที่ยวเล่นครับว่างๆเฮ็ดเวียกเมื่อยไร นี่ก็ซิมีร้านกาแฟครับตอนนี้ สวนดอกเบญจมาศ ติดโขงคาเฟ่ มีสวนดอกไม้ สวนดอกไม้ก็งามๆครับมองได้ฟังทางใดนั่นนะ <laughs> ทางผุ่นเนาะ เฮ้ย แต่ยางเขามากับบักอื้ออยู่ทั้งหัวบุญนี่ครับ <laughs> มีเป็นยังไงเป็นคือโดมนะครับ นี่บรรยากาศ คาเฟ่ ติดโขงคาเฟ่ มันหมักอื้อเลยครับนี่ <laughs> คุณตอนนี้ก็ ทีมงานเพื่อนก็เฮ็ดฟังโค้งนี่นะครับตอนนี้เอาหินมาย้ายไปนะครับ นี่เป็นตะบันนอนเว้นครับบรรยากาศ มีเครื่องดื่ม พวกชาพวกยังให้บริการนะครับ ไปมานี่รับรองบ่ต้องหิวน้ำเด้อครับ ครับผมนี่ ติดโขงคาเฟ่ มาเที่ยวได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้นะครับ นี่มีหลอดกาแฟ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คบิลจ่ายตังค์เพิ่นก่อน เดี๋ยวค่อยไปเดินดูฝั่งทางโน้นนะครับ พามาชมด้านนี้กันบ้างนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหครับ โอ้โห ว้าวมันยอดมากเลยครับ ครับท่าโค้ง เป็นท่าริมโขงนะครับ ติดโขงคาเฟ่สมชื่อเลยครับ ดอกไม้สวยงาม การจัดตกแต่งนะครับ ด้วยวัสดุธรรมชาตินะครับ สวยงามมากเลยทีเดียว โอ้โห มีไม้มาไขว้กันแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตามเสามีไฟประดับนะฮะติดอยู่ มีโต๊ะนะครับ ให้ลูกค้ามานั่งด้วยนะครับ เป็นอะไรที่สุดยอดนะครับ มันคล้ายๆกับไม้พาเลทนะฮะตรงนี้ แล้วก็เป็นที่นั่งนะครับ มันเป็นประมาณนั้นนะครับ ก็มีความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับ โอ้โห สุดยอดนะฮะ นี่นะครับ ร่มนกยุง โอ้โห สวยงามครับ ธรรมชาติ วิวสวยมากเลยครับที่นี่ต้องมานะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านไหนนะครับ ที่ไม่เคยมานะครับ ผมเดี๋ยวมีลิงก์มีพิกัดให้นะครับ เดี๋ยววนดูรอบๆครับมีเก้าอี้ด้วย บรรยากาศนะครับ เหมาะพาแฟนมาดินเนอร์มากเลยนะครับ เป็นติดโขงคาเฟ่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับ แห่งหนึ่งนะครับ ในบ้านบุงเขียวน้อยของเรานะครับ ถ้าว่างๆนะครับ พาแฟนพาครอบครัวหรือพาพี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันได้เลยนะครับ ใช้วัสดุจากธรรมชาติในการทำนะครับ ผมเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ มีชากาแฟนะครับ มีเครื่องดื่มนะครับ ไว้สำหรับบริการทางด้านโน้นนะครับ เดี๋ยวชิมก่อนนะครับ การออกแบบแก้วกาแฟนะครับ แบบตะมุตะมิมากเลยครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กเกินไป พอดีแบบว่าพอดีไว้สำหรับรองรับภาชนะที่ใส่น้ำชากาแฟได้แบบเหมาะสมมากเลยนะครับ และมีโลโก้ติดโขงคาเฟ่นะครับผมมีเบอร์โทรด้วยนะครับผมเบญจมาศริมโขงติดโขงคาเฟ่เป็นคาเฟ่แห่งใหม่ที่เปิดในบ้านเราบ้านบุงเขียวน้อยนะครับผม แบบว่าบ้านบุงเขียวเนี่ยไม่เคยมีคาเฟ่มาก่อนเลยครับ มีครั้งนี้แหละมีที่นี้ที่เดียวที่นี้ที่แรกนะครับ ของบ้านบุงเขียวน่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับของหมู่บ้านนี้ เอ้ยผมก็อยากจะทำเป็นของตัวเองบ้างนะ แบบว่าแบบไม่ต้องทำให้คนมาเที่ยวก็ได้นะครับแบบว่าทำไว้แบบว่านอนเวนนอนเล่นชิวๆนอนกลางวันแบบเย็นๆร่มเย็นคนเดียวที่ป่า เพราะว่าบ้านผมอยู่ป่าแล้วยังไง ก็เลยแบบมันน่าทำไว้เล่นนะครับ ไว้นอนเล่นเฉยๆของผมนะครับ นี่ ครับแบบว่าเดี๋ยวเอากระเป๋าออกก่อน มาแบบว่า feel แบบว่าคนเดียวนะ เอาขาขึ้นห้างสักหน่อยแล้วก็จิบน้ำชากาแฟของติดโขงคาเฟ่นะครับ แล้วออกเขี่ยโทรศัพท์นะครับแล้วก็ถ่ายรูปเซลฟี่ ถ่ายคู่กับแฟนพาแฟนมาเที่ยวพาแฟนมาเที่ยวพาผัวพาเมียมาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยวพาลุงป้าน้าอามาเที่ยวสำหรับใครอยากพาใครมาครับก็แล้วแต่ท่านพี่ๆน้องๆเลยนะครับผมที่นี่นะตอบโจทย์สำหรับการมาเที่ยวนะครับผมมีริมโขงมีอะไรให้ดูมากมายนะครับผมมีวิวมีทิวทัศน์มีฝั่งเพื่อนบ้านสปป.ลาวมีดอนอะไรไม่รู้ไม่ใช่ดอนถมหรือดอนอะไรนะทางนู้นนะครับมีเกาะกลางของแม่น้ำโขงนะครับที่เป็นมีโขดหินโขดอะไรอุ้ยเป็นแบบแหล่งธรรมชาติเลยนะครับล้วนๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวนะครับผมจะพาท่านผู้ชมไปดูด้านล่างนะครับดูโขดหินโขดอะไรด้านล่างนะครับผมยังไม่ลงไปเลยนะ ไปเราลงไปด้านล่างกันเถอะครับไปกันเลยครับท่านผู้ชม ข้างบนนะครับตรงนั้นก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ ที่เขามาสั่งน้ำกันนะครับผมที่เพื่อนๆหรือพี่ๆนะครับผ่านไปผ่านมาก็ต้องเดินเข้ามาตรงนี้นะครับก่อน ตรงนั้นก็ มีน้องๆที่กำลังชงกาแฟอยู่นะครับ นี่ครับก็จะเป็นมุมด้านล่างนะครับตรงนี้ก็ทำ ท่าโค้งครับผมทำท่าโค้งยังไม่เสร็จอยู่นะครับ ก็จะเป็นวิวทิวทัศน์ตรงนี้นะครับก็เป็นริมโขงนะครับที่กำลังพัฒนานะครับ มันเป็นจุดแรกที่ผมเปิดคลิปข้างบนเลยนะครับ นี่นะครับ รอพี่ที่สันเขื่อน จบแบบเท่ๆข้างบนก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ส่วนทางโน้นตรงที่ผมไปนั่งเล่นแล้วก็พูดคุยกันนะครับพูดคุยกับเพื่อนๆท่านผู้ชมใน ตอนหน้ากล้องนะครับ นวล นี่ครับมุมด้านล่างนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วนตรงโน้นก็เป็นพี่ๆช่างนะครับที่กำลังพัฒนา สันเขื่อนอยู่นะครับ นวลนะครับ เป็นการพัฒนาท่าโขงใหม่นะครับผมโดยนำหินนะครับมาลงไว้นะครับ กำลังปูพื้นใหม่อ่ะไม่รู้เหมือนกันนะเขาเรียกว่าอะไรนะครับ นี่คือหินที่นำมากองไว้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนนะครับผม นะครับตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นไปข้างบนครับผมเราจะเดินไปพร้อมๆกัน นี่เดินขึ้นมาตรงนี้ก็จะมาเจอจุดแรกที่เรามาคุยกันนะครับ จุดแรกที่ผมมาซื้อน้ำตรงนี้นะครับ เป็นจุดบริการนะฮะ ถ้ามองลงไปเป็นจุดที่ผมลงไปถ่ายเมื่อกี้นะครับ มีเก้าอี้มีโต๊ะนะฮะ นั่งชมวิวได้สบายๆนะครับผมพาเพื่อนๆมาเที่ยวดูดอกไม้ข้างบนก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็ดูไม่หนำใจนะฮะต้องมาดูใหม่ นี่เป็นสวนดอกเบญจมาศนะครับริมโขง ติดโขงคาเฟ่ คาเฟ่นี่ผมเคยไปเที่ยวอยู่2แห่งนะครับ นั่นก็คือฮักเธอคาเฟ่แล้วก็ ติดโขงคาเฟ่ <laughs> นี่ครับมีการเลี้ยงวัว ข้างๆคาเฟ่นะครับผมเป็นเจ้าของเดียวกันเลย นะครับข้างบนก็จะเป็น โดมฟักทองนะครับ แล้วก็มีหลอดไฟติดอยู่ด้วยนะครับ หลอดไฟแล้วก็มีโครงเหล็กนะครับ โครงเหล็กแล้วมีตะข่ายนะครับเป็นการปลูกฟักทองเป็นค้างเป็นเครือที่มัน หย่อนลงมาข้างล่างนะครับ ฟักทอง <laughs> ผมมาที่แรกก็ผมงึดเลยนะครับนี่มันมะฟักทองนี่หว่า ฟักทองหรือหมากอะไรยังไม่รู้นะครับ บ้านผมไม่เคยเห็นนะครับ นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมได้เดินมาด้านนี้นะครับ ถ้าเดินมาด้านนี้ก็จะเห็น สวนดอกไม้อยู่ด้านขวามือ แล้วก็ร้านกาแฟนะครับ ส่วนซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นที่ไว้นั่งชมวิวแบบเต็มระบบนะฮะท่านนี้ นี่ผมจะเห็นไอคนที่เขาถ่ายรูปบนเฟซก็จะเห็นร่มตัวนี้นะที่เป็นโดดเด่นเลยนะครับเป็นไฮไลท์ของภาพ ที่ทุกคนมาถ่ายกันเลยนะครับ นี่ผมเห็นตัวนี้แล้วผมนึกถึงที่นี่เลยนะเนี่ย สวนเบญจมาศคาเฟ่ติดโขง โอ้โห ธรรมดานะครับว่าธรรมดา เป็นไอเดียที่ออกแบบ โดยที่แบบ ไอเดียดีนะคะ เป็นการใช้วัสดุจากธรรมชาติซะส่วนใหญ่ กลับมาที่เดิมนะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้วันหน้าเราก็จะมาเที่ยวใหม่นะครับผมคือครั้งนี้ผมเพิ่งมาเป็นครั้งแรกแล้วนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าตื่นเต้นมากเลยครับสำหรับ ขี่รถเข้ามาครั้งแรกนะครับจากปากทางดำถนนใหญ่นะครับเข้ามาในซอยเล็กๆก็เข้าเลาะของมาก็นี่มาลงตรงนี้แหละครับมาเจอตรงนี้โอ้โห สุดยอดนะครับไอเดียนะครับ การใช้วัสดุต่างๆนะครับเป็นธรรมชาตินะครับเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube Pz TV Channel YouTube เต็มไปด้วยความบันเทิงสำหรับใครอยากจะมานะครับก็เข้าไปเลยนะครับผมมีลิงก์มีอะไรแปะไว้อยู่นะครับ สำหรับพิกัดนะครับมันจะเป็นเพจนะครับเพจของติดโขงคาเฟ่หรือดอกเบญจมะริมโขงนะครับ เบญจมาศริมโขง พูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมไว้ณที่นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ